สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่เยาวราชซอยสิบเก้านะครับ ใกล้ๆป้อมตำรวจนะครับ วันนี้พามาชมนะฮะ นี่ มาชมไปเป็นสร้อยถักนะครับ อันนี้เขาจะถักจากเชือกเทียนนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นงานฝีมือนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับเผื่อเพื่อนๆชอบงานแบบนี้นะครับ จะรับไปขายหรือว่านำไปใช้เองก็ได้นะครับนี่เป็นเชือกถัก คุณสมบัติของเชือกเทียนก็คือไม่อมเหงื่อนะครับ ทุกคน แล้วก็ยิ่งใส่ก็ยิ่งนุ่มนะ แรกๆก็จะแข็งหน่อย อาจจะดูแบบแข็งๆ แต่เวลาเราไปใช้ไปใส่อย่างนี้มันก็จะนิ่มนุ่มนะครับ นี่เป็นงานฝีมือนะครับ มีหลายแบบ อย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อ่านี่ราคาปลีกอยู่สองร้อย
สองร้อยใช่ไหมครับ ถ้าส่งนี้กี่เส้นขึ้นไป
อ่าสามเส้น
สามเส้นขึ้นไป ถ้าส่งได้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้จะร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบนะครับ ว่าเป็นงานฝีมือนะครับ งานฝีมืองานถัก อย่างนี้ก็เหมือนกันเหรอครับ
เหมือนเหมือนกัน
นี่อย่างนี้เป็นราคาถ้าราคาราคาปลีกนี่สองร้อย
สองร้อยเหมือนกัน
แต่ถ้าส่งก็ร้อยห้าสิบ
ใช่
ประมาณนี้นะครับนี่เป็นจะมีหิน นี่เขาเรียกหินอะไรอ่ะ
อ่าหลายๆอย่างมันมี
อ๋อ หลายๆอย่างนะครับ แล้วแต่ชอบ ถ้าอย่างนี้ล่ะพี่มนัสนี่แบบสวมหัว
อ่าสวมหัวยาวประมาณยี่สิบแปดนิ้วถึงสามสิบนิ้ว
อ๋อยาวยาวยี่สิบแปดนิ้วถึงสามสิบนิ้ว อืม นี่แบบสวมหัวนะครับ ทุกคนนี่ มีมีสามห่วงใช่ไหมครับ
สาม
นี่ราคาเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบเป็นราคาส่งอ่ะ
ส่งก็สามร้อยห้าสิบ
อ๋อสามร้อยห้าสิบแต่ว่าต้องหกเส้นขึ้นไปใช่ไหม
อันนี้สามสามเหมือนกัน
อ๋อสามเส้นสามเส้นเหมือนกัน
อ่าคะกันได้
อ๋อ นี่เป็นเชือกถัก
อันนี้รูดสั้นรูดยาว
อันนี้อ๋อนี่จะแบบปรับได้สั้นยาวได้นะครับ
ปรับได้
ไหนพี่มนัสรูดให้ดูหน่อยดินี่แบบนี่รูด สามารถปรับให้สั้นให้ยาวได้ใช่ไหมครับ อ๋อ เชือกถักอ่ะอย่างนี้ก็จะมีด้านหลังด้วย
ด้านหลังใส่ใส่พระหรือใส่ตะกรุด
อืม นี่ครับ ถ้าเป็นชอบแบบสีๆก็มี
อันนี้จะมันจะใหญ่
อืม
ไซส์จะแตกต่างกัน
อ๋อ อ๋อ นี่ อันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ปีกร้อยห้าสิบ
นี่ร้อยห้าสิบ
ส่งอยู่ร้อยเดียว
ส่งราคาส่งร้อยหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
สามเส้นขึ้นไปนะ นี่สามเส้นขึ้นไป คือหลักมันจะแตกต่างกันอยู่ที่ความใหญ่นะครับอันนี้จะเป็น
ความใหญ่
อันนี้อันนี้จะหนาใช่ไหมครับใช้ใช้กี่เส้นถัก
ตัวนี้จะ แปดเส้น
แปดเส้นแล้วอย่างนี้ล่ะ
อันนี้สี่เส้น
สี่เส้นอ๋อนี่ครับ
เท่าตัว
อาจจะชอบแบบขนาดใหญ่หรือว่า ชอบลายแบบ เล็กๆอย่างนี้ก็มีนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเชือกที่เขาใช้ถักเขาเรียกว่าเชือกเทียนใช่ไหมครับ
เชือกเทียน
ก็จะมีหลากหลายสีอย่างนี้นะครับนี่ กว่าจะได้นะครับกว่าจะถักได้นะครับเป็นงานฝีมือนะ บางคนอาจจะบอกว่าราคาแพงนะครับที่จริงไม่แพงนะครับกว่าจะถักได้แต่ละเส้นนี่ ดูเชือกเทียนซะก่อนเส้นเล็กๆนะครับก็มีหลายสีนะครับ นี่กว่าจะได้แต่ละเส้นนะครับใช้เวลานะ นี่ แล้วอย่างนี้สั้นๆนี้เท่าไหร่
ปีกร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบแต่ว่าส่งก็ร้อยหนึ่งใช่ไหม ส่งร้อยหนึ่งนะครับสามเส้นขึ้นไปนะครับนี่ นี่เป็นอย่างนี้นะครับเป็นเป็นแบบหลากสี สีดำล้วนก็มีสีดำล้วนนี่สีดำล้วนสีน้ำตาลใครที่ไม่ชอบ หลากสีแบบ ไม่อยากได้แบบมีสีสันก็เอาแบบล้วนๆอย่างนี้ก็มี เป็นงานฝีมือนะครับเป็นงานฝีมือ ใครอยาก รับไปขายนะครับ มีร้านพวกกรอบพระหรือว่า เกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับผมว่าน่าสนใจนะครับ ผมว่าอันนี้เป็นงานฝีมือนะครับ
ตอนนั้นถ้าไม่เก็บก็มา
ร้านร้านพี่มนัสก็จะอยู่ใกล้ๆกับ ร้านสร้อยเลสนะครับที่ผมมาถ่ายวันนั้นนะครับนี่ป้อมตำรวจก็อยู่ตรงนี้เป็นถนนราชวงศ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เยาวราชสิบเก้านะครับซอยสิบเก้า นี่ครับ เยาวราชสิบเก้าตรงนี้นะครับตรงนี้ มาได้เลยนะครับ วันนี้ ก็ เป็นราคาทั้งส่งทั้งปลีกนะครับนี่ลูกค้าก็ มาซื้อเรื่อยๆนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าลายอะไรครับ
นี่ลายเกลียว
อ๋อนี่ลายเกลียว
สามห่วงหนึ่งห่วง
สามห่วง ลายเกลียวนะครับนี่เป็นเกลียว
แต่ไซส์ยาว
อ๋อนี่สวมหัว
หัวหัว
อ๋อปรับได้
ปรับได้ด้วย
นี่ปรับได้ สวมหัวเลยก็มีนี่ราคาเท่าไหร่ แบบเกลียว
ครับปลีกเส้นละร้อย
เป็นละร้อยนะครับถ้าส่งอ่ะ
ส่งจะเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทนะครับนี่ แล้วอย่างนี้อ่ะพี่มนัส
อ่าตัวนี้จะ ห้าห่วง
ห้าห่วงนะครับ แล้วด้านหลังก็มีด้วย
ปลีก มีทั้งห่วงมีทั้งรูดได้
เออ นี่เท่าไหร่ปีก
อันนี้ปลีกอยู่สองร้อย
สองร้อยนะครับแต่ถ้าส่งก็
ร้อยแปดสิบนะ
ร้อยแปดสิบประมาณนี้นะครับนี่
อันนี้สามห่วง
นี่สามห่วงก็
ปีก
ราคา
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ส่งร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบนะครับทุกคนนี่
เกลียวแบบไม่มีหู
นี่ลายเกลียวแบบไม่มีหูนะครับใครอยากได้แบบ คล้องแบบนี้เลยนะครับคล้องแบบธรรมดาเนี่ย ไม่มีห่วงมีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย นี่เท่าไหร่ครับราคา
ปลีกห้าสิบ
อีกห้าสิบบาทนะครับ
สามเส้นร้อย
ตกเอาเส้นละร้อยนะครับราคาส่งเส้นละร้อย
สามเส้นร้อย
อ๋อสามเส้นร้อยเหรอ
อ่า
อ๋อสามเส้นร้อย สามเส้นร้อยนะทุกคนเนี่ย เป็นแบบลายเกลียว แบบไม่มีห่วงนะครับ แล้วพี่มานัทก็จะมีแบบปรับได้รูดได้ก็มีนะครับนี่นี่ราคาส่งเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ส่งสิบบาท
นี่สิบบาทนะครับพวกนี้เป็นเชือกล่มนะ เป็นเชือกล่มเป็นสร้อยกะลาอย่างนี้ก็มี นี่ครับอุปกรณ์ถัก เดี๋ยวผมก็จะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากรับไปขายนะครับ ใครอยากรับไปขายไม่ว่าจะ ไป ไลฟ์สดขายนะครับผมว่าน่าสนใจนะครับ ว่าเป็นงานฝีมือนะครับ
มีคุณภาพหน่อย
อ๋อ
ปลีกอยู่สองร้อยห้าสิบส่งอยู่สองร้อย
สองร้อยห้าสิบอ๋อนี่เม็ดตรงนี้เขาจะมีราคาหน่อยใช่ไหม
อ่าเป็นเป็นนอก
อืม น่าจะเป็นทองเหลืองกัน
ใช่ทองเหลืองมันมี เครื่องหมายอักขระของ
อ๋อ นี่เท่าไหร่นะ
สองร้อยห้าสิบปลีก
สองร้อยห้าสิบปีค่าส่งอ่ะ
สองร้อย
สองร้อยนะครับนี่ ก็จะพวกมีอย่างนี้
เหมือนกันราคาเดียว
นี่ก็สองร้อยเหรอ แล้วมาตรงนี้นะครับ นี่เขาเรียกสร้อยอะไรครับ
อ่ามันมันเป็นหินอันนี้เป็นหินคละกัน
หินนะครับ
มีทั้งธราวดีแล้วก็หิน
อ๋อ
อ่าทิเบตมีทั้งหินอินเดีย
นี่เส้นนี้ล่ะ
ผสมกัน
เส้นนี้ถือว่า
เนี่ย ปลีกอยู่สามร้อย
สามร้อยนะครับถ้าส่งเท่าไหร่นี่
อ่า ส่งก็สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับเป็นสร้อยธราวดีหรือเราอยากเอาไปร้อยเองก็ได้นะครับนี่ มีทั้ง ปลีกทั้งส่งนะครับหลากหลายนะ
น่าเป็นเขา
นี่เป็นเขา แพงไหมอย่างเงี้ย
สี่ร้อยกว่าบาทสี่ร้อย
อ๋อสี่ร้อยนะครับ ทำจากเขานะครับ
เอ่อตัวนี้เป็นเขาจะกระดูกจามารี
นี่
อันนี้ของจากทิเบต
นี่เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้สี่ร้อย
สี่ร้อยนะครับ
อันนี้ของไทย
เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรพี่มนัสไว้ให้นะครับ เผื่อใครสนใจนะครับอยากรับงานฝีมือนะครับเขาเรียกว่าเชือกเทียนถักนะครับ ไปขายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้นะครับเราสามารถนำไป ไลฟ์สดขายได้นะครับนี่ เป็นงานฝีมือ หรือเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจ อยาก ถักสร้อย เป็นอาชีพนะครับหรือว่าเป็นงานเสริมก็มาเรียนกับพี่มนัสได้นะครับ มาพูดคุยกันได้ว่า ค่าเราเรียนเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับ พี่มนัสก็รับสอนนะครับสำหรับ ใครที่สนใจอยากถักเองนะครับ นอกจากมีสร้อยถักแล้วนะครับพี่มนัสก็รับถัก เรียกว่า ถักกรอบพระอย่างนี้นะครับเนี่ย สวยมากนะครับ นี้ราคาถักอยู่ประมาณไหนครับ
ถ้าแบบนี้สามชั้นอ่ะ
สามชั้นใช่ไหมเขาเรียก
ประมาณสามร้อย
ประมาณสามร้อยนะครับค่าถัก เพราะว่าอันนี้มันเป็นถักแบบสามชั้น
ถ้าเล็กๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็ประมาณร้อยหนึ่งถ้าเป็นพระเลี่ยมมาเรียบร้อย
อ๋อนี่ร้อยหนึ่งนะครับร้อยหนึ่งนะครับ วิธีที่จะมาถักก็ต้องเลี่ยมมาใช่ไหมครับ
อ่าเลี่ยมมา
เลี่ยมมาจะได้ถักง่าย นี่ มีหลากหลายนะครับ นี่เป็นถักแบบนี้ ถักเบี้ยแก้อย่างเงี้ย แล้วถักหุ้มได้ไหม ถักหุ้มนี่ประมาณเท่าไหร่หุ้มไม่เห็น
อ๋อปิดเลยเหรอ
อืม
ประมาณร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ นี่ครับมีถักแบบหลายแบบนะครับ แล้วก็นอกจากถัก กรอบพระแล้วนะครับก็รับถักตะกรุดหรือว่าพวกวัตถุมงคลหลากหลายนะครับนี่ครับพี่มนัสก็นั่งรออยู่นะครับ สำหรับใครที่มีโอกาสเดินทางมาที่เยาวราชนะครับก็ลอง แวะมานะครับ แวะมา อุดหนุนได้นะครับหรือว่าจะมารับไปขายนะครับ มารับไปขายได้ เป็นงานฝีมือ นี่ เป็นงานฝีมือนะครับถักจากเชือกเทียนเล็กๆอย่างเงี้ยเส้นเล็กๆอย่างเงี้ยกว่าจะได้แต่ละเส้นก็ถือว่าเป็นงานฝีมือนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับ วันนี้ก็ มาแนะนำนะครับร้านสร้อยเชือกถักนะครับ เผื่อเพื่อนๆอยากรับไปขายหรือว่าสนใจอยากเรียนรู้นะครับก็ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ให้วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ